สวัสดีค่ะพระอาจารย์
นี่ขายดีไหม
ค่ะ
ขายดีไหม
ก็ขายได้ค่ะพระอาจารย์กำลังเก็บของเสร็จค่ะกำลังขึ้นรถค่ะพระอาจารย์จะเสียงดังหน่อยนะคะ
อ๋อได้ได้ จะคุยได้ไหมถ้าคุยไม่ได้ก็ไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อก็คุยได้ค่ะพอดีจะขับรถกลับบ้านนะคะพระอาจารย์แฟนขับให้ค่ะก็เลยน่าจะว่างอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็เลย อาจารย์ว่างไหมคะพระอาจารย์ว่างไหมคะ
อ๋อผมว่างอยู่แล้วผมอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
อ๋อค่ะ ค่ะเมื่อวันนี้ หลังจากที่คุยกับพระอาจารย์เสร็จนะคะวางโทรศัพท์ผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำแบบเดินไปก็รู้ แล้วก็นั่งลงนั่งลงก็รู้พอนั่งลงได้แป๊บเดียวแล้วภาวะที่แขนก็หายขาก็หายค่ะพระอาจารย์ก็คือตกใจค่ะพระอาจารย์แป๊บแต่สภาวะนั้นนะคือแป๊บเดียวแล้วก็
อืม
ลืมก็หายไปเลยก็แล้วก็กลับมาเป็นปกติค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อืมภาวะนี้เขาเรียกภาวะนิพพานนะตัวเนี้ยภาวะนิพพานตัวเนี้ย
ภาวะนิพพานนะคะพระอาจารย์แต่ว่าโดยรวมตัวเอ็มไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยรู้ เท่าไหร่อะค่ะพระอาจารย์
ภาวะที่ว่ามัน
ค่ะ
ไม่ยึดมั่นในตัวในร่างกายของเราไง ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นมันก็เลยเกิดภาวะนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ที่เกิดภาวะขึ้นมาเพราะว่าเราไปเจอตัวธาตุรู้ไง ธาตุรู้ตัวเนี้ยมันจะเป็นธาตุที่
ค่ะพระอาจารย์
มันรู้แล้วก็ว่างๆตัวเนี้ย มันคือมันไม่ยึดในรูปนามขันธ์ห้ามันก็เลยปล่อยวาง พอมันปล่อยวางปุ๊บ
ใช่น่าจะใช่ค่ะ
มันก็เลยเหลือแต่ความว่าง มันเหลือแต่ความว่างที่เราไม่มีการกระทำไม่มีการกำหนด
ค่ะ
ตรงนี้ใช่แล้วนะครับจะเห็นว่าภาวะนี้จะเป็นภาวะที่ไม่ทุกข์อ่ะ มันจะไม่มีการปรุงแต่งจะไม่ทุกข์ไงพอไม่ปรุงแต่งก็ไม่ทุกข์ภาวะนี้
ค่ะ วันนี้ค่ะพระอาจารย์วันนี้ก็อยู่กับรู้นะคะ
อืมอืม
แต่ว่ามันคือมันว่างหมดเลยอะพระอาจารย์ไม่มีอะไรในความคิดอะไรเลยอะค่ะพระอาจารย์
ก็ถูก ก็ถูกแล้วไง
มันโล่งมันเบามันว่างค่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
มองอะไรก็ว่างๆค่ะแต่ถ้าหยิบจับอะไรก็คือรู้โดยปกติแบบรู้แบบว่างๆอะค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อืมถูกแล้วล่ะเดินมาถูกแล้ว
แต่ ยังไม่หายนะคะภาวะนี้ยังไม่หายค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เออเออดีแล้วให้ทรงไว้เรื่อยๆนะให้อยู่ไปเรื่อยๆให้มันขยายความ
ค่ะ
ยาวนานไปเรื่อยๆพยายามให้มันอยู่ไปเรื่อยๆแหละ
ค่ะก็อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่คุณจะเห็นว่าภาวะนี้มันไม่ทุกข์ไม่สุขไม่อะไรทั้งนั้นนะถูกไหมแต่มันก็รู้อยู่
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยภาวะเนี่ยที่เขา
มันไม่มีที่จริงมันจะต้องคิดใช่ไหมพระอาจารย์แล้วอยู่ๆวันนี้มันก็คือไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
มันว่างไปหมดเลยค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ไม่ถูกแล้วเดินมาถูกแล้วที่ผมสอนนั่นแหละมันตรงอ่ะตรงที่ผมสอนนั่นแหละ
อืม ค่ะใช่ค่ะพระอาจารย์
ตัวนี้ เป็นตัวผล ผมสอนทางให้
แล้วหลังจากนี้ก็ ค่ะหลังจากนี้จะเดินยังไงคะพระอาจารย์เดิน
ก็ทำคือพยายามให้มันยาวนานที่สุดอ่ะกระทบอะไรก็ให้มันอยู่ภาวะนี้ให้ได้ตลอดเวลาเพราะว่าจะมีเรื่องกระทบมาเข้ามาเรื่อยๆแหละ เราต้องอยู่ตรงเนี้ยมันจะ
ค่ะ
มีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เราต้อง อยู่ภาวะนี้ให้ได้ ให้อยู่ได้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
มันก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าความยึดความอะไรมันยังไม่หมดหรอก นะแต่มันเริ่มเห็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีพวกความยึดอะไรต่างๆยึดมั่นถือมั่นมันยังมีอยู่ เราก็ต้อง
พระอาจารย์คะทำไมเพื่อนเพื่อนเขาถึงยังไม่ไปได้คะพระอาจารย์ทำไมเอ็มไปถึงไปได้ไวคะพระอาจารย์
มันอยู่ที่บุญอยู่ที่บุญกุศลด้วยเนาะเราคงจะมีบุญเนี่ยเนาะมีบุญตรงนี้อยู่ และอย่างหนึ่งเราเป็นคนที่
ที่จริงก็ไม่ค่อยค่ะ
คือคุณของคุณเนี่ยมันมีความศรัทธาในตัวผมด้วยไงแล้วคุณก็ทำตามไง อย่างคนอื่นเขาฟังก็ฟังไปก่อนอย่างเงี้ยฟังก็เก็บไปก่อนเงี้ยค่อยเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ของคุณมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะทำบอกให้ทำอะไรก็ทำอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยง่าย
ค่ะ เพราะว่าได้พลังงานจากพระอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะพลังงาน
ใช่ก็ส่วนหนึ่งด้วย
จากพระอาจารย์ด้วย
ส่วนหนึ่งด้วยคุณเห็นสภาวะไงเห็นสภาวะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุยกับน้องจินหลานแล้ว แต่ว่ามันไม่ get อะค่ะแต่ว่าคุยกับพระอาจารย์ก็ get อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม คือ
ค่ะ
น้องเขาก็ยังฝึกอยู่นะก็ยังไม่ชัดเนาะ
ต้องขอบพระคุณ ค่ะ ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยค่ะ
เขา ดีแล้วไอ้ตัวภาวะเนี่ยเป็นภาวะที่เขาฝึกกันเพื่อจะเอาตัวนี้แต่เขาก็ฝึกแล้วเขาไม่สามารถทำได้เห็นได้ อย่างพระที่เขาบวชกันจนจะสิ้นชีวิตเขาก็ไม่เห็นนะบางองค์ก็ตายไปเขาก็ไม่เห็น ตัวเนี้ยเป็น
ค่ะวันนี้ไปฟังคลิปใน TikTok อ่ะพระอาจารย์ท่านบอกว่ากว่าจะเจอตัวนี้ท่านต้องเสียเวลาไป30 กว่าปีอะค่ะพระอาจารย์
ใช่ใช่บางองค์ก็ตาย
ใช่ภาวะนี้ไหมคะใช่ภาวะของแบบที่เอ็มเจอไหมคะ
ใช่ภาวะนี้แหละ ใช่เป็นภาวะนิพพานภาวะที่พระเจ้าท่านทรงพบอะภาวะเนี้ย
คือก็แปลกใจนะพระอาจารย์นะแค่ว่าจิตเรารู้ธาตุรู้ทำไมตัวเรา ถึงตัวเราถึงหายเนี่ยก็คือแปลกใจเนาะพระอาจารย์เราก็ไม่เคยเจอแบบนี้เนาะ
ก็มันไม่ยึดมั่นอะไรในตัวเราไงมันไม่เห็นว่าเป็นตัวเราไงมันก็แค่รู้แล้วก็ไม่มีตัวเราเท่านั้นเองไม่มีความยึดมั่นไม่มีความยึดมั่นถือมั่น มันจะตรงอ่ะจะตรง
ก็เรียกว่า
กับคำสอน
ค่ะ มันของเก่าถ้าเป็นของเก่านี่ก็มีผลด้วยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็อาจจะมีนะในอดีตชาติเราคงจะสั่งสมไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนกับมันฟังทีเดียวมันเข้าใจเลยอ่ะ
ค่ะพระอาจารย์
เออปกตินะผมสอนใครมันก็ไม่เร็วเร็วนะมันก็ไม่เจอแบบเร็วๆอย่างนี้นะแบบฟังแล้วเข้าใจเลยมัน
มีไหมคะพระอาจารย์
เออมันก็มี
ก็มีใช่ไหมคะพระอาจารย์
มันก็มีอยู่นะมันก็มีอยู่ นะแต่
มีอยู่นะคะค่ะ
ว่าไม่เหมือนคุณไงของคุณมันไม่เคยศึกษาไม่เลยไม่เคยมีทำอะไรมาก่อนใช่ไหมล่ะของคุณนะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์ไม่เคยมีทำอะไรมาก่อนเลยค่ะก็แค่สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งหลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ยค่ะพระอาจารย์ก็อยู่แบบนี้ค่ะจนมาเจอธาตุรู้นี่แหละค่ะถึงทำให้การนั่งสมาธิมีความสุขอะค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เออ อืมอืม อืม อืมอืม
ค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะ
อาจารย์มีอะไรแนะนำมีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ก็ไม่
จะได้ทำตัวถูก ถ้าสมมุติว่าเราเกิดภาวะที่ตัวหายอีกอะพระอาจารย์เราก็คือปล่อยไปตามสภาวะนั้นเลยใช่ไหมคะ
ปล่อยก็ปล่อยมันเป็นภาวะไม่ยึดมั่นไงมันถึงตัวหายมันไม่ยึดในตัวเราแล้ว
อืม ค่ะ
มันของเป็นของดีของดีไม่ใช่ของไม่ดี
ค่ะ อ๋อค่ะพระอาจารย์
มันไม่มีตัวเราไงมันก็ดีอยู่แล้วไม่มีตัวเราเราก็ไม่ทุกข์ไงไม่มีตัวมีตนเป็นไปรับทุกข์ไง
ค่ะ
เพราะว่านี่แหละ ที่เขาหากัน
ค่ะก็ทำต่อไปนะคะอาจารย์
มันง่ายๆนะผมสอนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำตามนี่ก็บรรลุธรรมง่ายๆนี่แบบนี้แหละ แล้วคุณอีกหน่อยคุณจะทำอะไรก็ไม่มีความทุกข์แล้วเนาะเพราะมันมีแต่ภาวะว่างๆมันเข้าใจแล้วไง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ มันว่างมันเบามันไม่มีอะไรให้คิดเลยค่ะคืองงเหมือนกันว่าพระอาจารย์ว่า
ใช่ใช่มันไม่จำคือมันไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดอ่ะมันเปลี่ยนระบบเลย
คือ ค่ะ คือสุดยอดเหมือนกันนะคะ
เอาธรรมะพระ
ทำให้เรามีความสุขได้
ธรรมะของพระพุทธเจ้ามันสุดยอดอยู่แล้วใครเจอนะแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่เจอกันเพราะไม่มีใครแนะนำ นะแนะนำไม่ถูกไม่ถูกต้องก็ไปไม่ได้
ค่ะ แนะนำ ใช่ค่ะจะฟังที่อื่นก็ไม่เข้าใจเหมือนพระอาจารย์ สอนนะคะ
อืมอืม
ก็คือวนไปเวียนมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วงงๆค่ะ แต่พระอาจารย์แบบว่าคือแก่นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ของคุณนี่จะเหมือนครั้งพุทธกาลเลยนะมาพูดปุ๊บมันบรรลุเลยนะของคุณนะ
อาจารย์คือ
นะครั้งพุทธกาลนี่เขาพูดเขาพระพุทธเจ้าท่านพูดไม่กี่คำแล้วก็บรรลุเดี๋ยวนั้นแหละ
ค่ะ
คุณจะเห็นว่าเออมันรู้ธรรมก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมแค่ฟังฟังแล้วก็ตามแค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้ยากอะไรถูกไหม ไม่มีการปฏิบัติหรอกไม่มีการปฏิบัติหรอกมันเป็นเพียงแต่ความเข้าใจ
ค่ะพระอาจารย์
ความเข้าใจว่ามันมีธาตุรู้รู้อยู่แค่เข้าใจแค่นี้แหละ
ค่ะพระอาจารย์
สิ่งที่รู้รู้ก็รู้ไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันแยกคนละส่วน
ค่ะ
มันแค่เข้าใจเท่านี้
ค่ะ
นะปัญญาก็เกิดแล้ว มันแค่นี้เองอ่ะง่ายๆเดี๋ยวมีโอกาสนะถ้าเกิดคุณชัดนะอยากจะให้คุณมาแชร์เนาะมาแชร์ มาแชร์ในวันเสาร์อะถ้าเกิดไม่สะดวกก็
พูดไม่ค่อยเก่ง
อาจจะเป็นวันอังคารก็ได้ถ้าเกิดไม่สะดวกเนาะเพราะว่าวันอื่นคุณทำ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
อาจจะเป็นวันอังคารก็ได้ที่คุณหยุดอะ
ค่ะ
มาแชร์เนาะ
ก็จะพยายามไล่เลียงแบบว่าให้พูดจารู้เรื่องแล้วพระอาจารย์ปกติเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพระอาจารย์ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
เดี๋ยวจะมี
ค่ะเอาเท่าที่ความจริงที่เราประสบการณ์ที่เราเจอมาใช่ไหมพระอาจารย์ค่ะ
ใช่คุณพยายามจดไว้บ้างกันก็ดีนะ
ค่ะ
ว่าวันไหนคุยวันไหนเจอผมวันไหนอาจารย์ก็ทำเป็นประวัติน่ะ
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณก็จดไว้นะว่า
อืม
วันที่คุณมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยจะได้เล่าได้ถูกนะเรียบเรียงได้ถูก
อืม
คุณก็เขียนตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าเจอผมวันไหนผมสอนอะไร
ค่ะ
แล้วเกิดสภาวะอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะได้
เดี๋ยวก็จะ
เป็นกำลังใจให้คนอื่น นะว่า
ค่ะ
สิ่งที่ผมสอนเนี่ยมันง่าย
ก็น่าจะ
เท่านั้นแหละ
ก็ทำตามพระอาจารย์นะคะ ก็คืออะไรก็รู้รู้รู้ค่ะแล้วก็มันก็ทีนี้มันก็
อืม
auto อะค่ะตามที่ความรู้สึกอะค่ะมันก็รู้โดยอัตโนมัติ auto ไปเลยคือมันแป๊บเดียวพระอาจารย์นะคะมันไม่นานหลังจากที่ฟังพระอาจารย์เสร็จอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะพอเหมือนเมื่อคืนใช่ไหมคะที่ฟังพระอาจารย์เสร็จแล้วก็ทำงานจนเรียบร้อยเก็บกวาดเช็ดถูอะไรคือเรียบร้อยหมดแล้วก็ไปนั่งสมาธิค่ะนั่งสมาธิเสร็จ แล้วก็มาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นอนค่ะก็คือได้ตั้งแต่สภาวะที่ว่านิ่งตอนนั่งสมาธิเลยค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อืมอืม
คือรู้สึกว่าได้ไวมากค่ะ
อืม มันเหมือน
ก็อยู่กับรู้อะค่ะพระอาจารย์ก็จะพูดแบบนี้แหละ
ใช่
<laughs> ก็อยู่กับรู้ค่ะ
ใช่ ถ้าเราเข้าใจแล้วจะอธิบายได้หมด คุณไปฟังของหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อองค์ไหนคุณจะเข้าใจแล้วท่านสื่ออะไรถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพระอาจารย์เมื่อก่อนฟังธรรมะไม่รู้เรื่องอะค่ะพระอาจารย์
ไปฟังใหม่จะรู้เรื่องหมดเลย
ค่ะ แต่ฟังคลิปของพระอาจารย์อะแล้วก็มาคือของอาจารย์คือแบบตรงเลยอะค่ะตรงเลย ก็เลยไปฟังธรรมะจากพระอาจารย์เกจิ มันก็เลยเข้าใจง่ายค่ะปกติจะไม่เข้าใจอะค่ะแต่ว่าเวลาฟังของอาจารย์ไม่กี่คลิปอะค่ะแต่ว่าสามารถเข้าใจที่
ใช่
พระอาจารย์ท่านอื่นท่านสอนอะได้เข้าใจไวกว่าเดิมค่ะ
ใช่ถูกแล้วล่ะเพราะมันเป็นธรรมะเดียวกัน ไม่ได้ยาก
แชร์ในกลุ่มนี่คือการคุย
ก็คือคุณ
วิดีโอคอล
ใช่วิดีโอคอลก็คือเล่าประสบการณ์เล่าประสบการณ์
วิดีโอคอลค่ะพระอาจารย์ อืมค่ะพระอาจารย์ ก็จะเป็นวันอังคารนะคะที่ว่างนะคะพระอาจารย์ค่ะ
คุณก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่
และ
อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้หรอกไปคุณ ทำมาอย่างนี้ไปก่อนนะอาจจะเดือนเมษาเลย
อืมค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ให้เวลาคุณ นิดนึงนะจะได้ไปทำความเข้าใจ
ค่ะ
กับตัวเองนี่แหละ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณพระอาจารย์มากค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ